เอาไล่ไล่วันซะเอาที่เขามาซื้อไปไปใส่เบ็ดซุมื้อนี่เนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ
มื้อละห้าหกร้อย
โอ้
มันบ่ได้มาเป็นภาระให้เฮาหยังมากมายนะคะเลี้ยงง่ายกินง่ายเฮาบ่ได้ไปหนักหนาหยังกับมันนะคะตื่นเช้ามาเฮาเบิ่งน้ำเบิ่งอาหารมันเบิดบ่ถ้าบ่เบิดก็แล้วไปเฮาเอาไข่เพิ่นแล้วสองรอบปุ๊บ เฮาก็ อ่าจับเลยค่ะ
จับ
จับขายเลยค่ะ
กับแกล้ม
เอ่อกับแกล้มเลย
สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งกับแกล้ม <laughs> สั่นเลิศ
<laughs>
จิ้งหรีดเนาะค่ะเนาะพี่แดงเนาะ
จ้า
พี่แดงคะคิดจั่งใดคือเลี้ยงจิ้งหรีดค่ะนี่
จิ้งหรีดมันเขาเอิ้นว่าหยังล่ะโปรตีนสูง
อืม
พี่ว่าโปรตีนสูงแล้วมันก็เลี้ยงง่ายมันบ่ได้มาเป็นภาระให้เฮาหยังมากมายนะคะเลี้ยงง่ายกินง่ายเฮาบ่ได้ไปหนักหนาหยังกับมันนะคะตื่นเช้ามาเฮาเบิ่งน้ำเบิ่งอาหารมันเบิดบ่ถ้าบ่เบิดก็แล้วไป
อืม
จ้ะเฮาก็ไปเฮ็ดเวียกแนวอื่นเขาบ่ได้เป็นภาระให้เฮาแล้วมันอร่อยแล้วตัวเองก็ชอบกิน
ค่ะ อืม
นี่แหละค่ะสิ่งที่เราเลี้ยงแล้วขายง่าย ค่ะขายง่ายขายง่ายเลี้ยงง่าย นี่เนี่ยค่ะ
อย่างที่บอกเนาะค่ะ ก่อนเราจะเลี้ยงหยังปลูกหยังเราต้องมักกินก่อน
ค่ะ เฮามากินก่อนให้เฮาได้กินก่อนค่ะแล้วมันก็เฮาจะมีกำลังใจเฮ็ดจ้ะ
อืม
นี่แหละ
ค่ะ อ้าวพี่แดงคะถ้าแม่นหนูอยากเลี้ยงจั่งซี้หนูต้องมีหยังแหน่คะนี่ต้องเฮ็ดจั่งใดก่อนค่ะ
อาอยากเลี้ยงบ่คะมันก็ต้องมีคอกเฮ็ดคอกก่อนแล้วค่ะนี่คอกก็เป็นจังซี่นะคะคอกจิ้งหรีดนะคะพ
อี่ืม
น้องใส่เหล็กเฮ็ดค่ะตัวนี้จะเป็นแผ่นเรียบ จ้ะแล้วก็ข้างในเฮาก็ทาซิลิโคนเนาะบ่ให้ปิดรูมันทุกรูเพราะว่าจิ้งหรีดเพาะจิ้งหรีดเพาะใหม่มัน
อืม
มันจะมันจะซ้ำตัวมดนะจ้ะ
โอ
จ้า
้
ตัวนี้กลางเว้นเพิ่นสิบ่ให้เฮาเห็นดอกค่ะเพิ่นเข้าไปหลีเบิดแต่ว่ากลางคืนนี่ออกมาแตกยาวๆเลยอะค่ะ
โอ้ แต่เพิ่นสิร้องจั่งซี้อยู่เบิดมื้อบ่คะ
ตัวตัวที่ห้องนี่ก็คือตัวที่สิพร้อมไข่นะจ๊ะ นี่คือเฮาห้องเอาไข่ล่ะค่ะนี่จะเป็นใยบักพร้าวที่เฮาห้องเอาไข่ค่ะเพิ่นจะแย่แย่ก้นลงไปไข่ค่ะตัวอ้วนๆดำๆนี่คือคือเป็นตัวแม่ท่านเสียงห้องนี่ก็คือเพิ่นพร้อมที่สิไข่พร้อมสิผสมพันธุ์ค่ะ
อ๋อ อืม
จ้าห้องเฉพาะตัวที่ติดปีกเต็มพร้อมสมสมพันธุ์นี่คือตัวที่มันห้อง
ค่ะ โอ
ตัวน้อยเพิ่นบ่ห้องนะคะตัวสิบ่ห้องก็คือตัวแม่สิบ่ห้องค่ะตัวผู้สิห้องหาคู่
้ ค่ะ
จ้านี่ล่ะค่ะ
บัดนี้คอกหนึ่งนี่เราใส่ได้จักโตค่ะพี่
คอกนึงโอ้ก็หลายเลยค่ะคอกนึงก็ประมาณท่านแม่นเลี้ยงสมบูรณ์อีหลีก็ประมาณสิบห้ากิโล
โอ้ย สิบห้ากิโลเลย
จ้าสิบห้ากิโลสิบกิโลสิบห้ากิโลแล้วแต่
โอ้
ค่ะเนี่ยค่ะ
นี่บ่ค่ะ
เอาเลี้ยงไว้ในโฮม
ถาดไข่นี่ก็คือ
ค่ะ ตัวนี้
ประโยชน์จั่งใดคะนี่
นี่บอกคะ
ถาดไข่นี่นะค่ะนี่
นี่นี่บอกนี่บอกเพิ่นจะได้เพิ่นจะได้หลบภัย
ค่ะ อืม
จ้าเป็นห้างเป็นมองให้เพิ่นหลบภัยนะจ้าเพิ่นก็จะเข้าไปซ่อนอยู่ในอันเนี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ การเพาะ การเพาะไข่เนี่ยค่ะ สี่สิบห้ามื้อเนาะจิ้งหรีดมันสิห้องสิไข่มันสิผสมพันธุ์นะคะอายุของเพิ่นสี่สิบห้ามื้อถ้าเอาไข่แล้วนี่ห้องเอาไข่แล้วสองรุ่นพ่อ
อืม
ท่านเอาหลายกว่านั้นเพิ่นสิกัดกัน
อ้าว
ตายไปเรื่อยๆกัดกันแทะกันอยู่หั่นล่ะค่ะ
บ่ค่ะ
จ้าแม่น
โอ้ อันนั้นเป็นธรรมชาติของเพิ่นบ่ค่ะหรือจั่งใด
ของเพิ่นเลยค่ะแต่ว่าเฮาเฮาเอาไข่เพิ่นแล้วสองรอบปุ๊บเฮาก็อ่าจับเลยค่ะ
จับ
จับขายเลยค่ะ
กับแกล้ม
เอ่อกับแกล้มเลย <laughs> กับแกล้มเลย
<laughs> อ้าวตอนพี่เลี้ยง
เนี่ยค่ะ
เลี้ยงแรกแรกนี่ อั่น ประสบความสำเร็จได้อยู่บ่คะพี่ หรือว่าเจอปัญหาหยังแหน่
ได้อยู่ค่ะได้ความสำเร็จมันก็ได้เรียนรู้นำเนาะค่ะเนาะหมดค่ะหมดคืนเฮาป้องกันบ่ดีพ่อ
อืม
หมดคืนนี่ค่ะในอันนี้เฮาคือตัวนี้น่ะจะเป็นน้ำมันเครื่อง
โอ้
ที่เฮาใส่น้ำมันเครื่องเพราะหยังยุงบ่ลงไปไข่
โอ้ ถ้าเป็นน้ำนี่ยากเลย
จ้า ก็เป็นน้ำยุงค่ะยุงลงไปไข่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ค่ะยุงไปไข่แล้วก็มดกันมดกันยุงนะคะตัวนี้
ค่ะ
นี่แหละค่ะ
โอ้ พี่คะ
แล้ว
เกี่ยวบ่คะว่าเราต้องเฮ็ดคอกใหญ่ส่ำใด น้อยส่ำใด ใหญ่ได้บ่น้อยได้บ่
บ่เกี่ยวค่ะเฮาถ้าเฮาลดต้นทุนเฮาเอาฟิวเจอร์บอร์ดเฮ็ดก็ได้
โอ้
เฮ็ดเป็นโครงไม้ก็ได้เอาฟิวเจอร์บอร์ดเฮานี่ราคาถูกกว่าจ้ะ
ค่ะ
จ้าตัวนี้ก็ต้นทุนอยู่สิอยู่ประมาณ พันแปดร้อย พันเก้าร้อย พุ่นล่ะค่ะเพราะว่าเหล็กมันแพงแล้วช่วงนี้อุปกรณ์
โอ้ค่ะ
อ่าก่อสร้างมันขึ้นราคานะคะ
เอ้า พี่ บัดยามมีลูกค้าอยากสั่งจั่งซี้ เขาบ่มีรถมาเอาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะคะ
อยาก
อันบักใหญ่หนึ่งนี่
เฮาส่งไข่
อืม
ให้เขาเฮ็ดคอกเฮาสิส่งไข่ให้จังซี่นะคะ
โอ้ค่ะ
ส่งไข่เลยดีกว่า
ค่ะ
มันจะง่ายกว่าเฮาสิสอนวิธีการเพาะการเลี้ยง
อื
จ้ะเพราะว่าท่านอยู่ต่างจังหวัดมันส่งยาก
ม อืมค่ะ
ค่ะ
อยู่ใกล้ใกล้เพราะ เพราะว่าแหน่เนาะ
เฮาจะเฮ็ดคลิปสอนว่ามีอุปกรณ์เฮ็ดหยังแหน่คลิปสอนเฮ็ดคอกจ้ะ
ค่ะ เอ้า ไอ้ เลี้ยง อั่น จิ้งหรีดนี่ ข้อควรระวังต้องระวังเรื่องหยังแหน่บ่ค่ะ
หมดเลยค่ะ
มดอย่างเดียวเลย
หมดค่ะเนี่ยค่ะหมดแล้วก็กินกินเวลาเฮาทาสีเนาะเวลาเฮาทาสีบ้านสีหยังน้ำมันสน มันถือกินมันก็จะตายนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะนี่ล่ะหมดสำคัญที่สุดหมดแล้วก็ขี้เกียจ
อืม
ขี้เกียจเนี่ยค่ะที่เฮาเฮ็ดฝาปิดคือบ่ให้ขี้เกียจลง
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ พี่แดงคะสามารถถามรายได้ได้บ่คะ
ค่ะ
รายได้ที่ได้จากการแบบว่าเพาะจิ้งหรีดขายจั่งซี้ดีบ่คะ
ดีอยู่ค่ะเพาะจิ้งหรีดขายเฮาขายเป็นโตเฮาก็ได้ดีอยู่จ้ะ อ่าท่านว่า เอารายสัปดาห์ซะเอาอย่าสิเอารายเดือนมันสิตกใจเนาะ รายสัปดาห์เฮาก็
<laughs> หนู หนูคืออยากรู้เป็นราย รายเดือนแท้เนาะบัดนี้ <laughs>
เอา เอาไล่ไล่วันซะเอาที่เขามาซื้อไปไปใส่เบ็ดซุมื้อนี่เนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ
มื้อละห้าหกร้อย
โอ้
ไปใส่เบ็ดนะจ้ะ
ค่ะ
จ้ะสามขีดเขาขายแค่ห้าสิบบาท
ป๊าดทิโถ
จ้ะเขาใส่เบ็ดเลยค่ะช่วงนี้
โอ้ เขาก็นิยมเอาไปใส่เบ็ดเนาะค่ะเนาะ
เอา ค่ะช่วงนี้มันมีน้ำน้ำหลากเพ้ราะว่าใส่ในห้วยในหยังก็ได้เพราะว่า
โอ
ปลาเขาใส่เบ็ดปลาคอปลาคอก็ขายราคาดีอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะเขาจะมาซื้อเฮาไป้ใส่เบ็ด
โอ อั่น ไปใส่เบ็ดบ่แม่นแต่ไส้ ไส้เดือนกับฮวกเดะค่ะนี่
บ่แล้วจิ้งหรีดพร้อมจิ้งหรีดกินดีพร้อม
โอ
จ้า
้
นี่แหละคืออาชีพใหม่เลยค่ะ ตอนนี้บ่พอเลยค่ะเพราะให้ลูกค้าบ่บ่ทันขายเลยทองนี้
ค่ะ อืม
จ้าอันที่เพิ่นสิเอาไปกินไปเฮ็ดกับแกล้มนี่สิยากๆแน่อยู่ <laughs> ก็สิได้ให้แต่พี่น้องที่เอาไปใส่เบ็ดก่อนค่ะช่วงนี้นะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
จ้ะ
บัดนี้เพาะจิ้งหรีดนี่เราเพาะเรื่อยๆเลยอยู่บ่คะหรือว่าจะเป็นฤดูเป็น
คือ แม่น
อั่น อิหยังจั่งซี้ค่ะ
เพาะตลอดเลยค่ะตลอดยามตลอดฤดูกาลเลย
โอ
ค่ะเพาะตลอดยาวเลยค่ะคอกใดเฮาเอาเอาออกแล้วก็จะเปิดฝาไว้ค่ะเฮาก็จะเฮ็ดทำความสะอาดเอาขี้มันออกขี้มันก็บ่ได้เอาทิ่มนะคะขี้จิ้งหรีดเฮาก็ไปเฮ็ดปุ๋ยหมักใส่ผักสลัดเฮาทางผุนต่อ
้ โอ้ เอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมักอีก
จ้าบ่มีอันทิ่มเลยจ้าอยู่นี่
โอ
สร้างประโยชน์ได้เบิดซุอันค่ะ
้ สุดยอดแรง
นั่นแหละเฮาลดต้นทุนได้เฮาจังสิเห็นกำไรจ้า
โอ้ คือเอื้อยเพิ่นว่าเด้อค่ะพี่น้อง อยู่ในสวนนี่เพิ่นบ่มีหยังได้ถิ้มเพิ่นว่านั่นนะ
ค่ะบ่มีอันทิ่มเลยค่ะ
โอ้
จิ้งหรีดมันก็กินผักผักที่เฮาปลูกคือผักปลอดสารคือใบแก่ใบเก่ามันที่เฮาลิทิ่มก็คือเฮามาให้จิ้งหรีดเฮากินต่อจ้ะ
ค่ะ
แหนแดงเฮาก็โปรตีนสูงอยู่แล้วจิ้งหรีดก็โปรตีนสูงเอามาให้เอาแหนแดงมาให้จิ้งหรีดกินนะคะ double โปรตีนเลยตอนนี้
โอ้
จ้ะมีสวนเฮาสวนเดียวที่เฮ็ดตอนนี้
สุดยอด ค่ะ
ค่ะบ่ปิดบังบ่พี่น้องเบิดบางคนเขาอาจจะกักบ่บอกดอกความลับเนาะแต่ว่าสวนเห็ดไอดินเฮาเปิดค่ะ
ค่ะ
เปิดเพื่อให้พี่น้องเฮาได้เรียนรู้เฮาเอาบุญร่วมกันจ้ะ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่แดงคะคือการให้เนาะค่ะให้แล้วคนอื่นประสบความสำเร็จคือกันกับเราที่เราเคยเป็นเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ จ้ะแม่น
เราแฮ่งจะได้เทิงบุญแฮ่งได้ความสุขหลายเท่าไปอีกเนาะค่ะพี่แม่นบ่
จ้า จ้ะ
โอ้ สุดยอด สุดยอดแรง อ่ะ พี่แดงคะมื้อนี้ฝากหยังถึงคนที่มักกินจิ้งหรีดนะคะ
<laughs> คนกินจิ้งหรีดเนาะค่ะเนาะก็พี่น้องก็เริ่มฉันเริ่มสิเฮ็ดพี่น้องก็เริ่มซื้อไข่ก่อนไข่ไปเพาะเพราะว่ามันจังบ่แพงแล้วก็คอกก็เฮ็ดแบบฟิวเจอร์บอร์ดเอาฟิวเจอร์บอร์ดมาเฮ็ดก่อนลดต้นทุนนะจ๊ะเฮ็ดแบบนั้นก่อนเฮาก็เริ่มค่อยเฮ็ดค่อยขยับขยายเรียนรู้ทุกอย่างต้องเรียนรู้ก่อนถ้าเฮาอย่าเฮ็ดหลายเลยเฮ็ดหลายเลยบ่ได้นะคะพี่น้องเดี๋ยวทุนเฮาจมเนาะเฮ็ดหน่อยๆเริ่มจากหน่อยไปหาหลายจะดีกว่าค่ะ
ค่ะ เฮ็ดตามกำลังเราว่าซั้นซะเนาะค่ะเนาะ
แม่นเฮ็ดตามกำลังเฮาเฮามีเท่าใดเฮาก็เฮ็ดไปส่ำนั้นก่อนค่ะ
อืม บัดนี้เว เอ่อ ชุดเริ่มต้นจั่งซี้เราควรเริ่มต้นจากไข่หลายปานใดล่ะคะพี่แดงคะ
ไข่คือคอกซ้ำเนี่ยนั่นใส่ไข่อยู่ประมาณสี่ขัน
โอ้ สี่ขัน
ขันหนึ่งก็บ่แพงขันหนึ่งก็ห้าสิบบาท
โอ้ ซื้อไข่นี่ก็คือจะถูกกว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แม่นบ่คะ
จ้า จ้าแม่นจ้าเพาะจากไข่เลยดีกว่า
อืม ค่ะ
จ้า
โอ้ โอเคค่ะพี่น้องคะ อ้าว พี่แดงคะ ฝากเบอร์โทรติดต่อไว้แหน่ค่ะ เพื่อพี่น้องเพิ่นอยากปรึกษาเรื่องการเลี้ยงจิ้งหรีดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะเบอร์ติดต่อก็ท่านแม่นสนใจโทรมาสอบถามได้จ้ะมาถามก่อนได้อย่าเฝ้าเฮ็ดถามก่อนนั่นล่ะอันดับแรกถามวิธีก่อนจ้ะจังค่อยเฮ็ดเนาะเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง สอง สาม หนึ่ง แปด สองจ้าเฟซก็ธัญลินเหตุผลค่ะเพจก็สวนเห็ดไอดินค่ะแล้วก็ YouTube ลง YouTube นะคะวิธีเลี้ยงให้พี่น้องเบิ่งอยู่นะคะก็ YouTube ก็ช่องอันสวนเห็ดไอดินจ้ะเสิร์ชเข้าไปเบิ่งได้นะคะมีวิธีบอกหลายๆอย่างอยู่จ้ะ
ค่ะ พี่แดงคะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ให้ความรู้เรื่องการเลี้ยงจิ้งหรีดเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ไปกลับแก้มเมื่อ
<laughs> สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ